OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้อ่ามารีวิวนะครับผม Pablo Torre นะฮะ Pablo Torre ของบาร์เซโลนานะครับผมนะตอเร่ตอเร่เป็นกองกลางนะ เป็นกองกลางนะฮะยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น ดาวรุ่งพุ่งกระฉูด box to box นะฮะเกมรุก แปดสิบ ball control เก้าสิบ เลี้ยงบอลแปดสิบหกและบอลกับตัว แปดสิบเก้า ส่งสั้น แปดสิบแปด เปิดบอล แปดสิบห้า จบสกอร์เจ็ดสิบสี่ โอเคนะลูกตั้งแต่แปดสิบสี่ความโค้ง แปดสิบสี่ เกมรับ เจ็ดสิบสี่ tackling เจ็ดสิบเอ็ด aggression เจ็ดสิบหก engagement เจ็ดสิบเจ็ด นะ speed แปดสิบ speed ต้น แปดสิบสี่ พลังการยิง เจ็ดสิบแปด balance แปดสิบแปด แล้วก็ stamina แปดสิบแปด ก็ระดับกลางๆนะ แต่มันก็ได้หลายอย่างอยู่นะนะ stamina ได้เกมรุกครองบอลจ่ายบอลจบสกอร์ได้นะตอเร่ skill มี double touch อ่าดับบอลข้ามหัว cutback turn มียิงไกล ยิงท่ายาก เล่นบอลจังหวะเดียวแทงบอลทะลุช่องเปิดบอลริมเส้น มีไซก้อยแล้วก็ไล่บอลนะ skill จ่าย skill ยิงค่อนข้างมีเลยนะครับผมนะตอเร่โอเค ลงสนามนะครับผมไปฮะ โอเค เกมแรกสำหรับ Pablo Torre นะครับผม ตอเร่ตอเร่เอาลืมเปลี่ยนทีม จริงๆต้องเป็นบาซ่านะเนี่ย ลืมเปลี่ยนทีมนะครับผมนะ Pablo Torre โอเค ดาวรุ่งพุ่งกระฉูดนะซื้อมาจากคิรุน่าปะนะตอเร่เนี่ยโอเคมาครับผมนะถ้าอยากจะเน้นๆก็จ่ายบอลไล่บอลยิงไกลประมาณนั้นนะตอเร่เล่นดิเฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่เล่นว่ะจากมาติดตอเร่ฮะอื้อหือบอลคลุกคลิกกันอยู่หน้ากูนะ
Gullit gets it back.
ปั๊มมาได้ ขึ้นหน้าได้ไหมอือหื
Bilbao can start a counter here.
อตอเร่ครับผมไป ออกริมเส้นคนเดียว คนเดียวไม่น่าไหวนะครับพี่ตอเร่ฮะ
Gauges decent clearance.
อุ้ยกดแทงไปแล้วโดนแซะ
And here's Gullit.
มาที่เอ็มบัปเป้ฮะ
Bilbao yet to have an attempt on goal.
มาตอเร่ คืน ขึ้นหน้าตอเร่ออกข้างสวยตอเร่วิ่งแทงไป ลูกนี
Can he get it through?
้
Now there's a fine ball.
ปาดมา มาว่ะ
Danger averted for now.
นะเริ่มมาแล้วว่ะเติมเกมขึ้นเกมสวยอยู่
Barella clearly deserted him at the crucial moment.
ตอเร่ฮะคืน จ่ายโอเคอยู่นะ
The movement was good, but the pass lacked authority.
จ่ายบอลดี อยู่นะ นะ มาที่ปัปเป้ฮะ
Mbappe
ตอเร่รออยู่แล้วก็ คืนให้สวยๆเข้ากลางคืนให้ตอเร่มา
and Pablo Torre. And it's Kane.
ตอเร่เติมเติมไปแล้วปาดมาลูกนี้ยิงชี้ดี
Interesting ball. Neymar.
ว่ะ
That's going to go a long way.
ตอเร่ไม่ดีจัดเลยอ่ะมันอยู่ถูกที่ถูกตำแหน่งแล้วก็จ่ายบอลค่อนข้างดีเลยนะ
Oh, he's
ตอเร่เหมือนเดิม ขึ้นหน้าตอเร่วิ่งมาอย่างนี้โอ้โหโอกาสโอกาสของตอเร่ค่อนข้างเยอะเลยว่ะนะเล่นไปเล่นมาเข้าขาเฉย ที่ตอเร่ฮะ
Being behind at the break isn't ideal, but there's plenty of time to reply.
ตอเร่ ยกมา โอ้โหจ่ายน้ำหนักโคตรดีเลยว่ะ น้ำหนัก บอลพุ่ง
Well, the less said about that pass, the better.
แรงดีค่อนข้างสวยเลยฮะ
Needed doing.
โอเค
We hit half-time.
จบเกมครึ่งแรกนะครับผมแม่โดนยิงไป ก่อนแต่ตอเร่
Has simmered along nicely,
เล่นดีนะ
warming up to what may be a more open second half to follow.
โดยรวม แล้วจ่าย บอล ขึ้น เกมเชื่อมเกมนะครับผมค่อนข้างดีเลยนะ
Well, it hasn't exactly got the plan sorted.
ค่อนข้าง ดีเลยนะครับผมก็
There's no need to panic.
ยังไม่ได้มี พลาดอะไรนะ
Still plenty of time to get back into this.
มีเติมเกมสวยๆจังหวะ แทงบอล
As always, an early goal will help swing things back in their favour.
นะเอ้ยดีนะ ถึงว่ามันจะไม่ไม่เยอะก็เถอะแต่มันค่อนข้างที่จะได้หลายอย่างอะนะนะขึ้นเกมรุกได้ครองบอลได้จ่ายบอลได้นะเกมรับถามว่าช่วยได้ไหมคืออาจจะยากหน่อยเพราะตัวมันก็ไม่ได้ใหญ่ไงนะ
That gets things going for the second half.
ตอ รี่โอเค
I think they've got to go out at the start of this second half now and set Wilshere
ตอรี่ฮะ จ่ายมาสวยๆ คืน ตอรี่ไป
on Pablo Torre,
มา
and it's Kane.
ฝั่งนู้นว่างครับผม
And he's intervened well there.
อือ หือยังไม่หลุด มาตอรี่ได้บอลก่อนสวยฮะ ตอรี่วิ่งเอ้าเคนจ่ายไม่ดี
Kane quite squeezed that one through.
จ่ายเผื่อเยอะเกินนะครับผม
But not much of one.
ตอเร่เคลียร์ไปก่อนนะเจอบุกหนักเหลือเกิน
The attendance for this match was seventy.
มาเข้ากลางให้ตอเร่ก็ยังไม่ถึง
And that interception was energized after his
ตอเร่ฮะ ไปฝั่งนี้ จังหวะสวนได้ดีไหมไม่รู้เหมือนกัน
Johor Darul Ta'zim appear to be happy to let their front players stay up front all the time.
โอ้โหจ่ายกัน ไม่ค่อยดีไปกองหน้า นะ แฮร์รี่เคนนะ
Mbappe going face-to-face with his great rival.
ไป วิ่งลูกนี้ก็ยังจ่ายไม่ถึง นะ
Well, there's plenty to risks.
ตอเร่มา มีคน วิ่งไปครับผม
So what can they make of this?
ตอเร่วิ่งเองไม่ไหวจ่ายให้เป้สวยไปได้ไหม
Mbappe! The pressing's intense and it's paid off. Then,
ตอเร่ตอก ส้นมาเอ็มบัปเป้
how many more chances can they realistically expect now?
พลิก ให้ นี่มาพลิกวนวนเข้าขวาลูกนี้ โอเค
There's the shot!
นะครับผม กว่าจะได้นะฮะ
It's a goal!
แม่แต่ตอเร่เล่นดีนะ
It's the moment they all wanted!
เล่นดี อ่ะคือเนียนเลยอ่ะ
A goal in his one hundred...
นะเนียน เลยนะครับผม โอเค
So nothing between them in ninety minutes, and we are in for extra time.
ต้องต่อเวลาพิเศษ ว่ะ ต้องต่อเวลาพิเศษแต่ เล่นดีเล่นเนียนเลยนะ
Well, there was very little between.
นะตอเร่
On the field.
โอเคช่วงต่อเวลาพิเศษนะครับผมแต่ stamina เนี่ยไปและแดงและคือไม่ไหว เพราะว่าวิ่งเยอะ
ninety minutes gone and nothing between them still.
วิ่งเยอะมาก นะ
Bilbao displayed great resilience to find the late equaliser that's got them here.
ตกกลางครับ ผม บัลเบเด้ คืนตอเร่ก็ยังไม่ได้อะ
Now,
ตอเร่
Pablo Torre.
แทงออกข้างอะสวยๆสวยๆคืน
And it's Beckham.
โอเคแม่ นึกว่าจ่ายพลาด
That has been cut short.
ดีนะ
That has not gone well.
นะ
Header!
โอเคจบเกมครึ่ง แรกกับช่วงต่อเวลา
It's happened at the end of the first period of extra time.
นะก็เล่นดี อยู่นะแต่ stamina คือคือไปแล้วนะหมดเกลี้ยงนะ
ninety minutes long.
โอเค ลุยกันต่อนะครับผมสำหรับ อ่าตอรี่ฮะ มาที่ตอ รี่ฮะ
When the manager called on him,
ต่อไปก่อนไม่ รีบไม่รีบ
he was only too happy.
Claiming an assist here.
ตอรี่พลิกจ่ายมาให้วินิซิอุส อืมกดจ่ายรอบรอบแรกไม่ติด
Themselves into the lead.
ยังดักได้อยู่ ตอ รี่อื้อหือจ่ายติด
Look, he's the one everyone expects to put the...
นะฮะ
There to clear it.
ตอรี่มา มา ให้วินิซิอุสคืนตอรี่
I think we're about to see a frenetic finish.
แฮร์รี่ เคนไป
Uh, no half measures from here.
แล้ว ไม่หลุดนะถ้าเคนใจดีกว่านี้นะ เรียบร้อยนะ โอเค
And that is that.
โอ้โหก็ถือว่ายังช่วย ทีมได้อยู่ในช่วงต่อเวลา
They needed to win,
เพราะ ว่า stamina นี่คือไปตั้งแต่
and they have won.
ช่วง
It is a triumph.
ช่วงจบเกมแรกแล้ว
So what do you take away from it all, Jim?
นะครับผมอัน นี้ช่วงต่อเวลาก็คือก็คือเหนื่อยแหละ
From the manager's perspective, Peter, I don't think he could have asked for much more, but certainly result-wise, this is a game they wanted to win for so many reasons,
นะ โอเค โอ้ โห ฝั่งนี้ตึงๆนะ ได้ไปเท่า ไหร่ อย่าบอกว่าล่างสุด
and his players did a sterling job carrying out the instructions.
นะฮะเล่น ดีนะ นี่ไงได้ไปหกนะครับผมเล่นดีนะคือมันเนียนอ่ะเล่นแล้วเนียนอ่ะมันไม่
Thoroughly enjoyable.
รู้สึกว่า
Thanks to Jim alongside me, and as the fans make their way home, so must we.
ว่ามัน ว่ามัน overall ต่ำ สุดอ่ะ นะครับผมคือ มันไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ เก่งมันแต่มันเนียนนะมันเนียนตาเหมือนพวกร้อยทั่วไปเลยนะครับผมจ่าย
Good evening to you.
smooth เลี้ยงบอลครองบอลคือมันเนียนอ่ะเนียนตาเล่นแล้วเนียนตานะครับผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมันมันติดขัดอะไรนะก็ปกติ ก็ถือว่าเล่นได้ดีเลยอ่ะได้ดีเลยอ่ะนะครับผมถึง overall จะน้อยก็เถอะแต่มันเล่นได้ดีนะเนียนตานะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่าเจมๆนะครับผมก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย Let's